กูไกทูดิเออ ใช่ใช่ใช่ ใส่สู้กูไกทูนี่
นี่
อื
นี่
ม
นี่
อันนั้นมาจากเกาหลีนู่นอันนี้ญี่ปุ่นมาแล้ว อันนี้เกาหลี
ทะเลหมอก
อันนี้ญี่ปุ่นนะปลาญี่ปุ่นไทย
ที่ห้วยกุ๊บกับ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นไทย ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะไอ้ทูเกาหลีมึงเรามาก่อน
เฮ้ยอย่าล้มนะ นี่ ถ่าย360องศา
เอาโลก
ที่ห้วยกุบกับ
ญี่ปุ่น เกาหลี
ค้างแน่เลย
หนึ่งสอง
บอกกล้องค้างแน่เลย
อีกรูป
ค้างไหม
หนึ่งสอง
ค้างเห็นไหม ค้างไหม ค้างดิถ่ายพี่เขา มันจะค้าง
นี่หลับ
ต้องถ่ายผมนี่
เป็นไงรูปนี้ไม่หลับ โอ้ย หลับรูปอยู่
คนโอ้ยสนั่นสั่นไหวแบบคืนกลางคืนนั้นเลย ที่ในรถเลย
เวลานั้นแม่ไม่ค่อยอยากถ่ายรูป รูปมันสวยดีว่ะ รูปนี้สวย นะ
เดี๋ยวเขาว่าเอาเขา
นะ ตัวยังสวยเลยนะ อืมจริง น่ารักน่ารัก
ถ่ายมั่วๆ เดี๋ยวไปตัดเอา ดวงอาทิตย์ไม่มาที
เนี่ยที่คือ
เดี๋ยวมันโผล่มันก็นั่นเลย
ถ้าเป็นหมอก
เออโผล่ก็จ้าเลย
ใกล้แล้วใกล้มาแล้วนะ
เออหัวจ้าเลยเพราะ
พระอาทิตย์
บังเขา
พระอาทิตย์ใกล้มาแล้วล่ะ แดงๆนั่นน่ะ
ขึ้น อาทิตย์ขึ้นทางนู้น ตะวันตก นู้นไปดูตรงหน้าต่าง
นี่นะพี่วีถ้าหมอกไหลอย่างนี้นะ ต้องลูกนั้น ต้องอยู่ลูกต่ำ
มองไม่ไหล
เป็นช่วง
ถ้าที่อ่างขางนะจะไหลเหมือนทะเลเลยที่อ่างขางอ่ะ
เนี่ยไม่ใช่พูดถึงว่ามันเนี่ยถ้าไหลกำลังไหลอย่างเงี้ยถ่ายวีโออย่างสวยเลย
นี่มันไหลช้ามาก
ไหลช้า
ที่อ่างขางนะโหลมมันมีไงมีลมมันจะไหลแบบเหมือนทะเลเลยอ่ะ
เหมือนผมไปไอ้เนี่ย เหมือนไปผมไปภูทับเบิกอะ มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
โหถ้าเบิกมันไม่ค่อยเป็นแบบนี้รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะไอ เป็นไออ่ะ มันไม่แน่นแบบนี้
มันแล้วแต่ครับแต่ช่วงผมไปนี่แบบ
เดือนอะไรไปเดือนอะไร
ผมไปช่วงเดือนกรกฎา
อ๋อหน้าฝน
ใช่ครับผมไปนะ
ผมไปส่วนมากปีใหม่ไปเดือนกุมภาไปเดือนมกรา
อ๋อ ถ้าไปปีใหม่ไม่ค่อยมีครับ
เออลมมันจะแรง
ใช่ลมมันแรง
ท่านก็ดูมาไม่มีที่ไหนสู้
ถามป้านุชป้านุช
อ่างขางได้ อ่างขางนะ ยาวเป็นสิบสิบกิโลอ่ะ
ต้องไป
มันเป็น
ปีหน้า
ระหว่างเขตแดนไทยกับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
พม่าแล้วเป็นแม่น้ำสารวิน ยาวสวยมากอ่ะตะลึงอ่ะ ผมไปเมื่อปี47อ่ะ
ไม่ถูก เชียงใหม่
โอ้ยมันขึ้นไปเฮ้ยตรงนี้มีทะเลด้วยเว้ย
มุมไม่ได้ว่ะแอนเดี๋ยวเอาใหม่ดิ
เขาบอกไม่ใช่ทะเล เขาบอก หมอก เมื่อปี47อ่ะโอ้โหธรรมชาติสุดยอดเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ